ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนเหมืองแดงนะครับ ชุมชนนี้เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนักนะครับ แม้ว่าน้ำเนี่ยมันลดลงไปแล้วอย่างที่เห็นว่าบริเวณซอยเนี่ยยังเป็นทะเลโคลนอยู่เลยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านพยายามที่จะจัดหาหรือว่าช่วยเหลือกันเอง โดยการที่จะเอารถน้ำมา บางคนก็ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะเคลียร์บ้านยังไงนะครับ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ได้มีโอกาสคุยก็บอกว่าน้ำประปายังไม่ไหลนะครับ แล้วก็ไฟยังไม่มา ที่สำคัญก็คือว่าถ้าน้ำยังไม่ไหลไฟไม่มาเนี่ยเขายังต้องอยู่ด้านนอกอยู่นะครับ สวัสดีครับ เสียเสียหายหมดเลยใช่ไหมครับ ของ อันนี้คือต้องทิ้งเลยใช่ไหมฮะ
ต้องทิ้ง
ครับ
มันน่าจะใช้ไม่ได้ครับ
ตอนตอนตอนนี้คือน้ำประปายังไม่ไหล
แต่ น้ำประปายังครับผมยังไม่มาครับผม
ยัง อ๋อพี่ลองเปิดให้ดูได้ไหมครับ ว่ามันยังไม่ไหลจริงๆใช่ไหมฮะ
มันมีก๊อกอยู่จุดนี้ครับ เออไม่ไหลครับ
อืม เราอยากให้น้ำประปามาเร็วกว่านี้ไหมครับ เพราะว่านี่น้ำท่วมมันผ่านไปอาทิตย์แล้วนี่ฮะ
โอ้ แน่นอนครับผมแน่นอนเลยครับผมแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบจะมีปัญหาอะไรระหว่างท่อระหว่างการส่งหรือเปล่านะครับ
ครับครับ
แต่แต่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการน้ำเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าทุกทุกวันนี้เราก็ไม่ได้พักที่นี่นะครับ
อืม ครับ
เราก็ต้องเพราะว่าไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องไปเช่าโรงแรมแล้วเสร็จแล้วรายได้เราก็ไม่มี
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็สุดท้ายทุกอย่างพอไม่มีปุ๊บเราก็ต้องจ้าง แรงงานก็ต้องเพิ่มทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ครับเรา
คืออยากให้น้ำมันถ้ามันไหลเนี่ยเราจะล้างได้เร็วกว่านี้แล้วกลับเข้ามาอยู่ได้เร็วกว่านี้
แน่นอนครับเพราะว่าอีกอีกอีกอย่างหนึ่งเรามีร้านร้านค้าร้านค้าเราเนี่ยฮะเราก็ล้างแล้วก็ยังเปิดไม่ได้เพราะมันก็ยังเขลอะอยู่
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเวลาเราจ้างน้ำรถน้ำมาเนี่ยฮะเขาเขาก็สูบตามคลองมา
อืม
มันก็พอบรรเทาโคลนให้มันออกไปเท่านั้นเองแต่ว่าจะให้มันสะอาดอย่างเงี้ยมัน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 ยังไม่ได้
ไม่ได้ ครับอยากอยากให้อยากให้เทศบาลอ่าเร่งรัดอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เราก็เลยยังเป็น ขอขอแค่น้ำก่อนเลยครับผมเพราะว่าถ้าน้ำมาได้เร็วนะครับเราก็สามารถทำความสะอาดร้านค้าเราได้เราเปิดร้านค้าเรายังพอได้สตังค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเรายังไม่ได้เปิดแล้วเราต้องมาจ่ายทุกวันนะฮะ
ครับ อ่า
อย่างค่าค่าแรงงานนะครับผมอย่างวันนี้ผมจ้างมาเจ็ดคน
ครับ
เราจ้างเริ่มต้นตั้งแต่วันละสามร้อยขึ้นมาสี่ร้อยตอนนี้หกร้อยแต่ผมว่ายังจ้างหกร้อยอยู่
ครับ อืมครับ
เนี่ยแต่ว่าโซนแถวปิยพรเนี่ยครับขึ้นไปหลักพันแล้วฮะ
อืม อืมครับครับ
ก็เลยแพงครับ
ครับโอเคขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับขอบยินดีครับยินดีครับ
ครับครับครับอันนี้ก็เป็นอีกเสียงสะท้อนหนึ่งนะครับที่ที่บอกให้เห็นว่าน้ำประปายังสำคัญนะครับแล้วก็ที่เนี่ยยังสถานการณ์ยังไม่ได้คลี่คลายในจุดที่จะสามารถ ใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับที่บอกว่าอยู่ในจุดที่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็ลองดูสภาพที่เห็นตอนนี้ครับถ้าผมเดินลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของโคลนที่เป็นเหนียวๆแบบนี้ครับเป็นโคลนแบบ อย่างเงี้ยฮะแล้วถ้านึกภาพดูว่าถ้ามันเริ่มแห้งเนี่ย มันก็จะยะล้างลำบากแล้วครับแล้วตอนนี้โคลนที่มันออยู่บริเวณตามซอยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะระบายกันแบบไหนนะครับ นอกจากพื้นที่ที่เป็นชุมชนแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่เทศบาลหรือว่าเจ้าที่รัฐให้ความสำคัญและพยายามเร่งจะกู้กลับคืนมาเร็วที่สุดก็คือโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนกันหน่อยนะครับ ที่โรงเรียนบ้านป่าเหมือดนะครับคุณครูกำลังช่วยกันล้างโรงเรียนที่เต็มไปด้วยโคลนแล้วก็เอาอุปกรณ์การเรียนพวกโต๊ะเก้าอี้นักเรียนที่เปื้อนโคลนออกมาตากแดดครับเพื่อจะดูว่าอันไหนสามารถใช้งานต่อได้บ้างผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเหมือดกำลังกังวลนะครับว่าจะเปิดเรียนได้ทันในวันจันทร์หน้าหรือไม่เพราะว่าโคลนยังหนาเตอะจึงประสานทางเทศบาลขอการสนับสนุนเร่งด่วนซึ่งเทศบาลก็มีกำลังคนไม่เพียงพอนะครับและที่เห็นนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จากอบจเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในท้องที่ใกล้เคียงที่ส่งรถหน้าตักหลังขุดมาจำนวนสามคันรถบรรทุกหกล้อท้ายเทสามคันแล้วก็รถน้ำสองคันรถดูดโคลนอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งกำลังจะมาจากเมืองเชียงรายแล้วก็จะกระจายไปพื้นที่ต่างๆครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเวลานี้จังหวัดเชียงรายมีการระดมทรัพยากรจากท้องที่ใกล้เคียงมาเป็นจำนวนมากเพื่อทำงานแข่งกับเวลานะครับเพราะว่ายังมีชาวบ้านอีกเป็นพันหลังคาเรือนแม้จะพยายามจัดการดินโคลนกันเองไปก่อนแต่ว่าบางรายพอมีกำลังก็จ้างแรงงานพม่าวันละห้าร้อยบาทมาช่วยล้างโคลนนะครับแต่ว่าบางคนหมดเนื้อหมดตัวต้องจัดการเองก็ถือว่าหนักมากบางคนเริ่มท้อแล้วนะครับแล้วก็บ่นว่าความช่วยเหลือเข้าไปเฉพาะบางชุมชนเท่านั้นซึ่งอยากให้ความช่วยเหลือเข้าไปทั่วถึงทุกชุมชนที่ได้รับผลกระทบครับ โดยในชุมชนแม่สายนะครับมีชุมชนหลายแห่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นชุมชนตลาดสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม้ลุงขนแล้วก็ชุมชนวัดถ้ำผาจมครับนอกจากนี้ยังมีชุมชนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบหนักรวมถึงเขตเศรษฐกิจหมู่บ้านหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านปิยพรหมู่บ้านธนธานีหมู่บ้านรินทิพย์ขณะนี้การช่วยเหลือดำเนินไปอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะฟื้นฟูให้เร็วที่สุดครับ ผมพยายามที่จะอ่านชื่อชุมชนและก็หมู่บ้านที่ครบที่สุดนะครับเพราะตอนนี้เริ่มมีกระแสดราม่านะครับว่าความช่วยเหลือเข้าไปในบางชุมชนเท่านั้นในขณะที่ทุกชุมชนที่กล่าวมาสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับยังคงอยู่ใน ทะเลโคลนอยู่บนกองขยะที่ยังต้องรอการจัดการและจัดเก็บครับ